ขธูปตรงนี้ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่าเป็นเลขแห่งความเชื่อเป็นเลขแห่งความศรัทธาเพราะฉะนั้นเราจุดออกมาแล้วจะตรงไหมจะถูกใจไหมนะครับจะถูกใจพี่ๆคนดูหรือเปล่าเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ จุดออกมาเป็นตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวนั้นเป็นเลขนำโชคของทุกคนนะครับ สาธุรวยครับสาธุรวยกับพี่ๆทุกท่านเลยเมื่อคืนครับ โอ้ยนะ เขาเรียกว่าอุ่นเครื่องเมื่อคืนแปดสองตำลาวนะ ใช่ไหม แปดสองตำลาวเมื่อคืนอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องร้อนๆนะ เต็มๆเลยนะครับโอ้โหหน้าไลฟ์สดนี่บอกเลยว่าฉ่ำมาก ขอบคุณสิบดาวจากพี่พยอมวันโสภาครับขอให้พี่ เฮงเฮงปังปังรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขในทุกวันนะครับขอบคุณสิบดาวด้วย นะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนที่ รอสายด่วนตำไทยมาแล้วมาช้านิดนึงนะผมเพิ่งจะลงวันนี้ ปกติผมจะลงเมื่อคืนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมรอหน้าไลฟ์สด ผมรอมาไลฟ์สดแล้วผมจะเปิดห้องใหม่ ห้องใหม่เฮียตีคนรักหวยครับใครที่อยากเข้าห้องเฮียตีอยากได้สายด่วน ผมแจกฟรีทุกคนนะครับเข้าไปขอแอดมินได้เลยอยากจะบอกกับพี่ๆอย่างหนึ่งครับว่า สายด่วนของผมเนี่ย แนวทางผมมีด้วยกันสองใบ สองใบนะฟังให้ดี ใบแรกคือใบเต็มเลขตารางที่เข้าสามตัวงวดที่แล้วเลขตารางเนี่ยถ้าทุกคนที่เป็นแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ผมจะรู้ว่าเลขตารางผมคำนวณจากสถิติ ใบเต็มนะครับคำนวณจากสถิติใบเต็มซึ่ง สถิติใบเต็มก็คือเลขรางวัลที่หนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นใบเต็มเนี่ยชอบจะมาบน นะทุกคนรู้นะ ส่วนสายด่วนสองตัวล่างเนี่ย ผมจะวิเคราะห์ให้มีแต่สองตัวซึ่งเลขไม่ได้เยอะ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วสองใบทำไมถึงแยกกันมันจะไม่เหมือนพวกตำลาวนะทุกคนคืออธิบายอย่างนี้ว่า คือรัฐบาลไทยผมต้องคำนวณชุดบนเนี่ยชุดหนึ่งนะครับคำนวณล่างอีกชุดหนึ่งนะครับจะมาคำนวณเหมือนกันไม่ได้นะเพราะเขาหมุนคนละรอบนะครับผมเอาสถิติมาคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ใบแนวทางพี่ก็เข้าไปขอน้องแอดมินได้เลยที่ลิงก์ด้านล่าง นะครับพี่เข้าไปขอน้องแอดมินได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างคือคือจะบอกว่าแบ่งปันให้พี่ๆเนี่ยคือแบ่งปันด้วยใจนะปังปังด้วยกันถูกถูกด้วยกันผมไม่มีนะครับมาเปลี่ยนแก้แนวทางหลังเลขออกไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนว่าเฮ้ยจะต้องมาเปลี่ยนหลังเลขออกมาเปลี่ยนแนวทางไม่มีแน่นอนนะครับ เมื่อคืนอุ่นเครื่องวันนี้สายด่วนเลยรถ รถไฟ <laughs> จัดไปพี่เยาวลักษณ์เออเมื่อคืนแค่อุ่นเครื่องนะอืมสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนดูด้วยครับ มา เฮ้ยทุกคน เลขสวยนะเนี่ย มีแปดซะด้วยนะ อยากเข้าห้องค่ะเฮีย ห้องแนวทางนะครับใครที่ดูไลฟ์สดนะ หนึ่งพันห้าร้อย คนตรงนี้นะครับเข้าห้องใหม่นะทุกคน เข้าห้องปัจจุบันนะครับเข้าห้องแนวทางนะครับใครที่รอใบเต็มอยากได้สายดงสายด่วนอะไรพวกนี้เออผมลงให้ฟรีนะพี่เข้าไปดูในห้องได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใครกดลิงก์ด้านล่างไม่ได้ทักข้อความเพจมา สามแปดเก้าน่าจะใช่ครับ ขอให้โชคดีนะพี่นะ อย่างที่บอกแหละผมไม่อยากให้ใครต้องมา งมงายหรืออะไรนะความเชื่อกับความงมงายนี่มันต่างกันพี่ นะครับงมงายคือไม่รู้แหละฉันเชื่อแล้วใครจะพูดอะไรเนี่ยฉันยังไม่ได้มีเหตุและผลฉันยังไม่ได้กึกกองอะไรเลยอันนั้นเขาเรียกงมงาย แต่ความเชื่อเนี่ยมันคือความพลังศรัทธาเคยได้เคยเห็นเคยสัมผัส เคย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <coughs> บางคนอาจจะเคยมีโชคบางคนอาจจะขอการงานบางคนอาจจะขอเรื่องค้าขายบางคนอาจจะขอเรื่องเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับแล้วได้มาอันนั้นคือความเชื่อ นะครับ ชอบช่องเฮียมากค่ะเฮียเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็แค่เอาใหม่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถ้าไม่เข้าเราคำนวณใหม่บอกแล้วครับเราคำนวณซ้ายไม่มาเราลองคำนวณขวาดู นะ เฮียอยากเข้าห้องมันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ทักข้อความเพจเลย นะถ้าพี่เข้าไม่ได้ทักข้อความเพจเพื่อความชัวร์นะครับโอ้โห เนี่ยน้องอยากจะให้พี่ดูมุมข้างมากเลย วันนี้ธูปแตกอะทุกคน วันนี้ธูปแตกอะสงสัยผมจะได้กรีดคอแหบคอแห้งอีกแล้วมั้งเนี่ย ผมใส่ผมจะได้กรีดคอแหบคอแห้งแล้วมั้งอ่ะพี่พี่เห็นเลขอะไร <coughs> พี่พี่เห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาหน่อย เฮียตีถูกก็คือถูกไม่ถูกก็แก้ไม่มีมาแก้โพสต์ค่ะเฮียเพจเฮียนี่คือที่สุดแล้วไม่รู้จะแก้ทำไมไง อืมถ้าไม่ถูกผมก็โดนด้วยใช่ไหมล่ะแก้ไปก็เท่านั้นแก้ไปก็ไม่ได้ทำให้ถูกหวยเออ ใจแลกใจเนี่ยใช้ได้กับทุกคนเชื่อผมนะ และผมไม่เคยเก็บเงินคนดูนะ ต่อให้เลขจะเข้าสามตัวสองตัวผมไม่เคยมาเรี่ยไรเงินรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นไม่ นะครับ ผมถือว่า กว่าจะถูกกับมันยาก ให้นึกตรงนี้ แล้วเวลามันไม่ถูกกับผมก็ไม่เคยไป ไปเสียเงินให้พี่นึกออกปะ เออ คิดง่ายๆแค่นั้น เพราะฉะนั้นเวลามันถูกมันเข้าเราจะเอาเปรียบกันทำไมอ่ะใช่ไหม วันนี้ขอให้โชคดี วันนี้ขอให้โชคดี สำหรับวันที่สิบหกกันยายน นะครับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เลขธูป งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก สามแปดเก้า ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ให้ผมดูหน่อยผมอยากรู้เห็นเหมือนกันหรือเปล่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่าสายด่วนรัฐบาลไทยใบเต็มรัฐบาลไทยนะครับสามารถดูได้ที่ห้องใหม่นะที่พี่บอกว่าห้องเฮียตีเข้าไม่ได้เลยห้องเต็มเนี่ยนะครับเมื่อตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบอกต้องบอกจริงๆว่า เอฟ ซี มาดูกันเยอะแล้วตำลาวเนี่ยกระหน่ำ summer sale เวอร์นะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยห้องมันก็เลยเต็มมันก็เลยแบบเข้ากันไม่ได้ เนี่ยวันนี้ก็เลยมาเปิดห้องใหม่เอาฤกษ์เอาชัยเอาฤกษ์เอาชัยวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกกันยาก็เลยเอาฤกษ์เอาชัยเนาะวันนี้ขอให้โชคดีครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ อ่า วันนี้ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีครับ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่า วันนี้รวยครับ ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้นะยังไม่ได้สายด่วนยังไม่ได้ใบเต็มเนี่ยนะครับพี่เข้าไปขอแอดมินได้เลยหรือว่าไปดูหน้าเพจผมก็ได้นะ เออไปดูหน้าเพจผมก็ได้นะคนไหนที่บอกว่าเฮ้ยเฮียผมอยากได้ผมอยากได้ใบเต็มผมอยากได้อะไรไปดูหน้าเพจก็ได้นะครับแต่พวกสายดงสายด่วนอะไรพวกนี้อยากจะได้แบบบางคนใจร้อนไง อยากจะได้ใบเต็มอยากจะได้อะไรก็เข้าไปดูนะครับในห้องที่ลิงก์ด้านล่างหูยแล้วสายด่วนวันนี้ตรงกับเลขธูปด้วย เออตรงกัน มีมันมีมันมีมันมีเลขมันตรงกัน เนี่ยจำไว้นะใบแดงอ่ะชอบออกข้างล่าง ใบเต็มชอบมาข้างบนอ่าผมบอกแค่นี้ผมใบให้แค่นี้ นะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ อ่าซื้ออย่างมีสติและจะมีสตางค์อย่างที่เขาว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ใช้วิจารณญาณไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนความสุขของคนรักหวยนะครับวันนี้ก็ก่อนจะจากกันไปเนาะวันนี้มาตามสัญญานะมาจุดธูปไปดู วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับช่วยดลจิตดลใจดลบันดาล ให้กับพ่อแม่พี่น้องช่วยเปิดดวงเปิดโชคให้กับคนดูทุกๆคน นะครับได้ เปิดดวงเปิดโชคมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเงินทองเข้ากระเป๋าเงินทองเข้าบัญชีจะทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาทุกๆคนสาธุกับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยครับมาจุดธูปรัฐบาลไทยให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านงวดนี้รัฐบาลไทยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ